การเป็นหนี้นอกระบบ การไปเอาเงินนอกระบบมา คุณว่ามันน่ากลัวแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหนึ่ง แอปนะคะ ที่ทำให้คุณสามารถเป็นหนี้ไวกว่าการเป็นหนี้ นอกระบบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะทุกคน วันนี้มาเตือนภัยกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นจากเมืองซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้ อากาศก็ได้อยู่เริ่มเย็นแล้วนะคะ ทักทายจากมุมหลังบ้านนะคะ มีต้นไผ่ด้วยเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเตือนภัยกันนะคะ ทุกคน อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะว่า เราได้พูดไปว่าเนี่ยการเป็นหนี้นอกระบบ การไปเอาเงินนอกระบบมาที่ดอกร้อยละ5ร้อยละ10ร้อยละ20อะไรก็ว่าไป จะเป็นรายวันรายเดือนก็แล้วแต่ แต่คือตอนนั้นอ่ะ อันนั้นอ่ะคุณคิดว่ามันเขาทวง มันก็โหดแล้วเนาะ แบบว่ามีคนตามทวงถึงบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ แต่มันจะมีอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ในการกู้เงินออนไลน์นะคะ ทุกคนนั่นก็คือ เขาจะมีการ โฆษณาตามแอปต่างๆนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเผลอเข้าไปแล้วแบบว่าจะบอกว่า โอ้ยมันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากค่ะ คือเรื่องของเรื่อง คนใกล้ตัวนี่แหละไปโดนมา แต่ทั้งๆที่รู้ว่ามันก็มีข่าวออกมาเตือนกันเยอะแยะแล้ว แต่ก็ยังจะทำ เพราะว่าบางคนคิดว่า มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ด้วยที่แบบว่าเขาก็คงเดือดร้อนนะเนาะ เขาก็เลย ไม่รู้จะไปหาเงินมาจากไหน เขาก็เลยไปเอา เงินตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาคิดว่ามันสมัครง่ายภายใน 5 นาทีคุณก็ได้เงินแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ โดยพวกนี้นะคะ เขาจะโฆษณาตาม บางทีอาจจะโฆษณาตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะบ้านเราเขาจะเล่น LINE กันเยอะเนาะ เพราะว่าอยู่ที่ เราอยู่ที่นี่เนาะ เราไม่ค่อยเล่น LINE เราจะใช้แต่ WhatsApp ซะมากกว่านะคะ ดังนั้นมันจะไม่ค่อยมีโฆษณาขึ้นมาแบบว่าให้เราได้ กดดูกดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็น LINE เป็น Facebook อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาให้เราเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็คือเขาก็บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้ บางคนก็คิดว่ากู้ออนไลน์แป๊บเดียว 5 นาทีได้ ไม่เป็นไร ก็คงจะได้จำนวนเงินเต็ม แต่ทีนี้นะคะ ก็คือคนที่โดนเนี่ย ก็คือแบบคนใกล้ตัว คือมันง่ายอะค่ะ คือคุณทำผ่านมือถืออะ มันได้เลย คุณไม่ต้องแบบว่าไปมองหาแบบเจ้าหนี้อะ แบบ เอ้ย ฉันจะไปสามารถกู้เงินกับใครได้บ้าง เอาหลักประกันอะไรไปค้ำไหม อะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือแบบ มันก็ยากอะเนาะ กว่าจะไปหาเจ้าหนี้หาคนกู้ได้เนาะ ก็เลยแบบ งั้นก็ตัดสินใจใช้แบบนี่แล้วกัน เห็นลิงก์มันขึ้นมาทุกวัน คุณสามารถกู้เงินได้เท่านั้นเท่านี้ ลิงก์ส่งมาตามแอปตาม Facebook แล้วทีนี้พอกดเข้าไปคุณกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บ พอคุณกรอกข้อมูลเข้าไป เขาก็จะได้ข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในมือถือคุณเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ติดต่อเพื่อนFacebook LINE อะไรก็แล้วแต่เขาจะแฮ็กข้อมูลในมือถือคุณนะคะ แล้วจำนวนเงินที่ได้นะคะ ก็ไม่ได้เต็มนะ สมมุติว่าแอปนี้เขาให้กู้มา <coughs> 5,000 แอปละ 5,000 หรือ 3,000 แต่แอปละ 5,000 หรือ 3,000 ไม่เกินนั้น แต่พอบางแอปนะ มันแล้วแต่ลิงก์นะ พอกดเข้าไปสมัครเรียบร้อยแล้วนะ กดเข้าไปปุ๊บยืนยันได้เงินเงินได้ไม่เต็มจำนวนนะคะทุกคน บางคนได้เงินสมมุติว่าแอปนี้ได้ 3,000 แล้วเงินเข้าบัญชีเท่าไหร่ เงินเข้าบัญชีมา 1,500 ถึง 1,800 ไม่เต็มนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บ พอคุณได้เงินมา 1,500 หรือ 1,800 นั้น แล้วส่วนต่างนั้นน่ะ คือมันคิดเป็นค่าดอกไง มันคิดเป็นแบบว่าค่าจัดการน่ะคุณไม่ได้เต็ม แล้วภายใน 7 วันหรือกำหนดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ที่มันได้กำหนดไว้เนาะ มันก็จะแบบว่าคุณจะต้องโอนเงินให้มันนะ ถ้าคุณไม่โอนให้นะ มันจะทำการ ประจานคุณนะ คืออย่างนี้ค่ะ เราพอเราทราบเรื่องว่าเนี่ยมีคนใกล้ตัวโดนแล้วสิ่งแรกที่เราแบบ ไอ้นี่ก็คือสตันไปแล้วแบบโมโหมาก แล้วแบบข่าวมันก็ออก แล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาเกิดกับคนใกล้ตัวใช่ไหม เราก็เตือนกันอยู่บ่อยๆ แต่ก็ยังเกิดขึ้นนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเราทำอะไรสิ่งแรกเราพยายามโทรหาเพื่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวนะคะ เราก็โทรหาเพื่อน แล้วเพื่อนก็บอกว่าต้องแจ้งความนะ คือเราทำอะไรไม่ได้หนึ่งต้องแจ้งความนะ แล้วก็ แล้วเราก็รู้จักกับเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งเพื่อนของเขาอะก็โดนเหมือนกันนะคะ แบบเดียวกันเลยนะคะ แต่คนนั้นรู้สึกว่าจะโดนไปแบบเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ 50,000 นะคะ เขาก็คงใช้เงินจำนวนนั้นไป แล้วทีนี้ 50,000 ที่เขาจะต้องใช้อีกลุ่มนั้นน่ะอีแอปนั้นนะคะ ก็คือ เขาอาจจะได้ใช้ไม่เต็ม 50,000 เนาะ แต่จำนวนเงินที่มันทวงมาก็คือ 50,000 นะคะ เขาจะต้องใช้ แล้วเสร็จ คนนั้นที่เขาติดหนี้อ่ะใช่ไหม เขาคิดว่าเขาจ่ายไหวค่ะทุกคน แล้วพอเขาเริ่มจ่ายหนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ มันไม่พอนะ ข้อความมันก็เด้งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันมีข้อมูลเราแล้วไงใช่ไหม ข้อความมันก็เด้งเข้ามาว่าเงินเข้ามาบัญชีเท่านั้นเท่านี้นะ มันเข้ามาเรื่อยๆ สรุปคือจ่ายไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องไปแจ้งความนะคะ แล้วตำรวจก็รับแจ้งความนะคะ เพราะว่าดอกมันมหาโหดเกินทุกคนนะ ตำรวจก็รับแจ้งความสรุปเขาก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายต่อนะคะ เพราะ หนึ่งคืออะไรหนึ่ง เรากู้เงินคุณก็จริงแต่ดอกคุณแบบว่าคุณไม่ได้แจ้งว่าดอกเท่าไหร่แล้วคุณคิดดอกแบบโหดมากแล้วก็มีการแฮ็กข้อมูลมือถือมีการประจานนะคะบางทีโทรบางทีพอเรา ให้เงินไม่ครบตามวันกำหนดใช่ไหมมันก็จะโทรไปหาคนที่อยู่ใน เบอร์ค่ะที่คุณมีอยู่ในมือถืออ่ะเขาก็จะโทรไปหาคนนั้นคนนี้นะคะหรือไม่ก็ใช้ในการส่งข้อความนะคะไปว่าแล้วก็บอกว่าคุณอะเป็นคนเอาชื่อเขาอะไปอ้างเพื่อที่จะไปกู้เงินนะถ้าเกิดเขาไม่รับผิดชอบคุณก็ต้องรับผิดชอบแทนอะไรประมาณนี้เหมือนเป็นการประจานกันนะคะเป็นการประจานแบบว่าที่ทำงานบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ดูข่าวมานะ มีช่องนึงนะคะเขาก็เพิ่งออกไปสดๆร้อนๆเลยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ดูนะคะก็คือ ไปดูเรื่องของการจัดการการแก้ไขนะคะเขาก็จะมีตำรวจเขาเรียกว่าอะไรตำรวจไรเดอร์เหรอนะคะ เกี่ยวกับพวกไอทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณก็สามารถไปแจ้งได้นะคะแล้วก็ สิ่งแรกที่ห้ามทำเลยก็คือแบบเวลามีข้อความพวกนี้เด้งขึ้นมานะคะคือแบบ อย่ากดเข้าไปคือถึงคุณจะเดือดร้อนแค่ไหนอะแล้ว มันเป็นหนี้ที่แบบว่าคุณไม่ได้ใช้เงินเต็มๆอะถึงคุณจะกู้มาแล้วอะแต่คุณกู้ 3,000 คุณได้มา 1,500 แต่คุณจะต้องจ่าย 3,000 แต่ถ้าเกิดหลังจากนั้นถ้าคุณหาไม่ครบมันก็จะมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเนาะเดี๋ยวเราแนบลิงก์ไว้ให้นะคะเป็นช่อง ข่าวบ้านเรานี่แหละออกมาแล้วคนโดนกันเยอะมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าช่วงโควิดคนเขาไม่มีงานทำกันใช่ไหมแล้วเสร็จคนที่โดนใช่ไหมญาติเราใช่ไหมที่โดนเนาะ เขาทำยังไงตอนแรกเขากลัว โดนประจานนะคะเราก็แบบจะกลัวทำไม เนาะ จะกลัวทำไมเราก็ต้องไปแจ้งความนะคะเราก็บอกเขาว่าแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ห้ามลบข้อความใดๆที่มันส่งมาข่มขู่นะคะเขาส่งมาเป็นข้อความเสียงนะคะแล้วก็ให้เอาไปแจ้งความ ตำรวจก็รับแจ้งความไว้นะคะแล้วตำรวจก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะมันก็แค่ขู่เนาะ นะคะสรุปก็จบเรื่องไปแต่ว่าในเรื่องของการคืนเงินอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปถามเขาอีกทีนึงนะคะว่าเขาจัดการกันยังไงเนาะแต่วันนี้เราอยากแค่ออกมาเตือนนะคะมาแจ้งให้เพื่อนๆนะคะ บอกต่อๆกันไปเนาะนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นคลิปเราก็ได้หรือว่าไปศึกษาข้อมูลพวกนี้นะคะบางทีเราก็ไม่อยากให้เกิดกับคนใกล้ตัวของคุณเนาะเพราะว่ามันเกิดกับคนใกล้ตัวเราแล้วพอมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วมันก็ปวดหัวมันทำให้เราแบบว่าเออ จะจัดการยังไงนะคะเนาะบางคนแบบว่ากลัวโดนประจานนะคะ กลัวโดนประจานต้องไปกู้หนี้ยืมสินหนี้นอกระบบ หรือไม่ก็ต้องไปสมัครอีกแอปหนึ่งเพื่อที่จะเอามาโปะเจ้านี้อ้าวแล้วเจ้าที่คุณไปกู้มาล่ะ คุณก็ต้องไปหาสรุปหาเงินใช้หนี้หรอ มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมเนาะดังนั้นนะคะไอ้พวกกู้เงินออนไลน์นะคะ ผ่านกดผ่านลิงก์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่านะคะ อย่าหาทำเนาะนี่นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง นะคะลิงก์ที่เพื่อนเราได้ส่งมาให้ดูนะคะ ก็คือมันส่งมาทุกวันเลย ส่งมาแบบอ่ะส่งมาแบบ บล็อกเฟซนี้ไปแล้วมันก็เอาอีกเฟซส่งมาไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง Facebook นะคะทุกคนนี่นะคะก็คือตัวอย่างนะคะ คุณสามารถกู้เงินได้กับธนาคารไทย คุณสามารถกู้เงินได้ยอดเท่านั้นยอดเท่านี้นะคะ คือแบบ <coughs> ใครมันจะมาให้คุณกู้เงินอะไรได้ง่าย ๆ ขนาดนั้นนะคะ โดยที่เราตอนที่เราดูข่าวนะคะ คือแบบ คนไม่ใช่บ้านเรานะ เป็นไอเนี่ยเป็นคนปล่อยกู้เป็นต่างชาตินะคะ เป็นต่างชาติเนาะแล้วก็คนไทยนี่แหละ คนไทยนี่แหละค่ะทำการทวงหนี้ให้นะคะเนาะยังไงก็ฝากเตือนกันด้วยนะคะสำหรับการกู้เงินผ่าน ลิงก์ผ่านไลน์ผ่านออนไลน์นะคะมันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดเนาะก็ฝากเตือนกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็แวะมา ให้สาระเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ อากาศเย็นแล้วเข้าบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พูดเร็วไปไหม ไปแล้วนะคะ <laughs>